สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อการดูแลสุขภาพอีกเช่นเคยค่ะ นิ้วล็อกเป็นปัญหาสุขภาพใกล้ตัวที่พบได้บ่อย แต่มักจะถูกละเลยไม่รักษาอย่างจริงจัง ทำให้ต้องทนทรมานกับอาการเจ็บปวด จนไม่สามารถทำงานหรือกิจวัตรประจำวันได้ วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่ง อยู่กับแขกรับเชิญเจ้าของร้านไอศครีมในจังหวัดเพชรบุรี เธอจะมาแบ่งปันเรื่องราวของตัวช่วยที่ทำให้อาการนิ้วล็อกหายเป็นปลิดทิ้ง โดยไม่ต้องผ่าตัดให้เจ็บตัวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สมศรี
สวัสดีค่ะ
พี่สมศรีเป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาทางด้านสุขภาพใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่ได้ดื่มน้ำเห็ดเพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นๆ แต่ดื่มเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ คือตอนนั้นทำไมถึงได้ดื่มน้ำเห็ดอะคะ
ค่ะ พี่ตู่ค่ะ พี่ตู่บอกว่าให้ดื่มน้ำเห็ดรักษาสุขภาพจะได้ดี
พี่ตู่นี้คือใครเอ่ย
ๆ คุณสมศักดิ์ค่ะแฟนค่ะ <laughs> อืม
คุณสมอ่านะคะ แฟนพี่สมศรีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาก็อยากให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็เลยให้หาสิ่งดีๆมาดื่มเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเรามีปัญหาอะไรเอ่ย
เออ นิ้ว
ค่ะ
นิ้ว เออ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเขาเรียกนิ้วล็อก แต่หมอบอกว่าไม่
ค่ะ
เขาไม่เรียกนิ้วล็อก หมอบอกว่าพังผืดเกาะเส้นเอ็น
ค่ะ
แล้วให้ไปผ่าค่ะ
ค่ะ เป็นที่นิ้วไหนเอ่ย
เนี่ย เนี่ยยังบวมอยู่เลยค่ะ นิ้วกลางกับนิ้วนาง
ค่ะนิ้วกลางกับนิ้วนาง
ค่ะ
คือลักษณะของของผู้ที่มีปัญหาด้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการใช้ท่าทางเดิมๆ เกร็งมือ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้บ่อยครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราเราเราใช้ใช้มืออย่างนี้บ่อยเหรอคะ
บ่อยค่ะ เพราะตักไอศกรีม
อ๋อโอ้ใช้กำลังด้วยเนาะ
ต้องกำ ค่ะ
ค่ะ ยิ่งเกร็งด้วยใช้กำลังด้วย ทำมานานแค่ไหนอะคะ มันถึงได้ถึงมีอาการ
เอ่อสิบหกปี
อ่า
ย่าง สิบหก ปีปีนี้แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ปีนี้ห้าหก
ไอศกรีม
ขายตั้งแต่ปีสี่ศูนย์สิบหกปี
สิบหก ปีค่ะ
ที่ต้องทำอย่างนี้มาตลอด
ตักตักอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นคุณหมอเขาแนะนำให้ดูแลรักษายังไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่าให้ไปผ่า เอาลอกพังผืดออก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ หมอบอกว่าทำเหมือนเดิมก็กลับมาเป็นอีก เลยบอกโอ๊ย
ค่ะ
งั้น งั้นขอกลับมาคิดดูก่อนนะ
ค่ะ
ก่อนจะไปผ่าอีก
ค่ะ
ก่อนที่จะไปผ่า
ค่ะ
ก็เลย เลยกลับมาบ้านก็เล่าให้พี่ตู่ฟัง บอกงั้นก็กินน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพเนี่ยต่อไป เราก็ดื่มเรื่อยมาแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ้าว ทำไมมือเราไม่เจ็บมาลืมเลยอะ ลืมทำงานลืม
ลืมไปเลยว่าเคยเจ็บ
<laughs> เคยเจ็บ
ค่ะ แล้วช่วงที่เราดื่มนอกจากปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ ที่เอ่อเรื่องของนิ้ว
ค่ะ
สุขภาพด้านอื่นๆของเราดีขึ้นด้วยไหมคะ
ดีค่ะ ยืนขายของเดินไปเดินมาเมื่อยน่อง
ค่ะ
เมื่อยน่อง ไอ้ความเมื่อย ความปวดเมื่อยหายไปเลย พอดื่มน้ำเห็ดหายไปเลย
หายไปเลย ค่ะ ปกติแล้วเอ่ออาชีพที่ต้องยืนนานๆส่วนใหญ่ปัญหาที่ตามมาคือพวกเส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอดเส้นเลือดฝอย
ต่างๆ ค่ะ ค่ะ
ที่น่องที่ขาเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วของพี่สมศรีมีด้วยไหมคะเป็น
เป็น เป็น เป็น
ค่ะแล้วตรงนี้มันช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ไหม ไม่ ไม่เคยสังเกตน่ะ มันก็ยังขึ้นอยู่อะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ ก็ อืม จะพูดว่าไงดีอะ เราก็มาใช้ถุงเท้าช่วยด้วยตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใส่ถุงเท้านี้ก็ดีค่ะเส้นเลือดฝอย
ค่ะ
ๆ หายที่น่อง
ค่ะ
ที่โคนขาตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หาย
ค่ะก็คืออาการปวดต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามันไม่กลับมาทรมานเราด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานได้มากขึ้นเนาะกับการที่ต้องทำสิ่งเดิมๆนะคะแต่ความทรมานหายไปมีความสุขกับ
ค่ะ
เอ่อการขายของการขายไอศกรีมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีความสุขกับสุขภาพที่แข็งแรงนะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนำความสุขมามอบให้เพิ่มเติมค่ะนะคะกับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะเป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ถ้าอาชีพการงานของคุณทำให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพไม่ได้ ก็ควรมองหาตัวช่วยอย่างต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ ในการดูแลเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อป้องกันความรุนแรงของอาการเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้น สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ